สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะสู่ช่อง Mindiary Tarot อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอสวัสดีกับผู้รับชมทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคลิป random พลังงานของผู้ที่กำลังจะได้รับหรือเกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นที่เข้ามาเป็นความสุขภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ หากคุณรู้สึกดึงดูดกับพลังงานในคลิปนี้ คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ มายขออนุญาตเปิดพลังงานให้กับเพื่อนๆกันเลยค่ะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณนะคะรับฟังเป็นไกด์ไลน์นะ เรื่องราวพลังงานดีๆ คุณรับฟังไว้เป็นพลังงานบวกของคุณนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้นะ ความสุขที่จะเข้ามาแก่เพื่อนๆเป็นอย่างไรนะคะ อืม ใบแรกค่ะ ราชินีถือไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้านะคะ ความสุขที่จะเข้ามาภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงคืออะไรนะ ผมหมายรู้สึกว่าคุณนะคะกำลังจะได้รับนะคะ มารู้สึกว่าคุณกำลังจะได้รับบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะ แล้วการได้รับสิ่งนี้นั้นดูเหมือนกับจะมีผลนะคะ ในเรื่องของเกี่ยวกับความสามารถของคุณโดยเฉพาะนั่นเองนะ มันอาจจะเป็นข้อความหรืออาจจะเป็นสิ่งของจากใครสักคนที่เอามาให้กับคุณหรือคุณเนี่ยแหละ อาจจะไปพบเจออะไรบางอย่างนะ ที่เป็นการจุดประกายนะคะ ในความสามารถของคุณขึ้นมา ราชินีถือไม้เท้าบ่งบอกถึงว่าพวกคุณที่มารับชมนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะหมายว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะ ดูจะเป็นคนที่มีบุคลิกที่มีความปราดเปรียวนะ อ่า มีความเฉลียวฉลาด มีความปราดเปรียวนะคะ เป็นคนแบบมีเสน่ห์นะ มีคารมคมคายนะคะ เหมือนกับว่ายังไงดี ไม่ใช่เป็นคนที่แบบเจ้าเล่ห์นะ แต่เหมือนกับประมาณว่าเป็นคนที่มีชั้นเชิงนะ มีจิตวิทยานะคะ ในการดีลกับคนอื่นๆนะ เป็นคนที่อ่านคนเก่งด้วยนะคะ ลักษณะของคุณนะ โอ้ มีไพ่ Justice นะคะ ไพ่ Justice ใบนี้ อะไรที่กำลังจะเข้ามาเป็นความสุขภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงของเพื่อนๆนะคะ มันมองว่าคุณกำลังจะได้เห็นอะไรบางอย่างเกิดขึ้น การเห็นนี้ก็คือการได้รับนั่นแหละนะคะ อ่า อาจจะเป็นการไปเห็นข้อความนะคะ เห็น บางสิ่งบางอย่างนะที่จะทำให้คุณเกิดไอเดียปิ๊งไอเดียแบบ ติดจรวดเลยนะคะ หรือแบบ เป็นการที่คุณนั้น ได้เจออะไรที่เข้ามาต่อเติม ส่งเสริมนะคะในความสามารถของคุณขึ้นไปอีก คุณรู้สึกว่า พอคุณได้เจอสิ่งนี้หรือได้เห็นสิ่งนี้ปุ๊บเนี่ย คุณแบบรู้สึกได้เลยนะว่า มันเหมือนกับถูกส่งมานะคะ อ่า ถูกส่งมาจาก จากเบื้องบนนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ได้ที่คุณเนี่ยอาจจะเคยตั้งจิตอธิษฐานไปเหมือนเคยร้องขอไปก็ได้นะคะ อืม แล้วก็ ถ้าพูดถึงว่า บางคนนะคะที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคู่ครองของคุณนะ ย้ำก่อนว่าการที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคนที่เป็นสามีภรรยาไปแล้วอ่ะ ถ้าคุณปรารถนาที่จะมีลูกนะคะ สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เลยนะ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะ เพราะว่าเห็นไหมว่าในไพ่ Justice เนี่ย เหมือนกับ เป็นนางฟ้านะคะ ที่อุ้มเด็กลงมา <laughs> ประทานให้ให้กับคุณนะคะ เออ นะ แต่ว่าจริงๆแล้วในไพ่ Justice เนี่ย เป็น เป็นไพ่ที่อ้างอิงนะจากเรื่องเทพนิยายเรื่องนึงหมอไมค์ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไร นะจำไม่ได้ต้องขออภัยนะคะ แต่ว่า หมอไมค์ก็อ่านตามค่าพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาตามที่รู้สึกนะคะ ว่าการที่เหมือนกับมีแม่ทุนหัวหรือนางฟ้าเนี่ยลงมานะคะ แล้วก็อุ้มเด็กเนี่ย คือ แล้วก็ในมือเนี่ยถือกุญแจด้วยคุณเห็นไหม และตรงกุญแจก็ส่องแสงสว่างนะ มันรู้สึกว่าภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ย เหมือนกับคุณก็ต้องได้เจอได้รับอะไรดีๆ อย่างแน่นอนนะคะ เป็นข่าวดีหรืออาจจะเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้สึก รู้สึกเป็นประกายขึ้นมานะ กับความรู้สึกของคุณ อ่า รู้สึกแบบได้รับความสุขอะไรลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวดูต่อไปกันอีกเนาะ ว่าจะเป็นแนวโน้มยังไงอีก ว้าว อะไรเอ่ย ออกมาสิบเหรียญนะคะ ชัดมากเลยนะ ในสิบเหรียญแบบนี้ก็อาจจะพูดถึงได้นะคะว่า เป็นเรื่องของ ความมั่นคงหรือความสัมพันธ์ อาจจะทั้งสองอย่างหรืออย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ที่ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ จะมีความสุขตรงนี้ นะ ในทั้งสองอย่างเกิดขึ้นหรือทางใดทางหนึ่งก่อนก็เป็นได้นะ อย่างบางคนนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของ ความมั่นคงในชีวิตในเรื่องของอ่าความสามารถการงานศักยภาพของคุณ นะคะ ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเหมือนกับคุณกำลังจะได้รับ ข่าวดีหรือได้รับสิ่งดีๆบางอย่างเกิดขึ้นนะที่ทำให้เพื่อนรู้สึกว่า เหมือนกับคุณเกิดไอเดียบรรเจิดหรือว่าคุณได้ข่าวดี มาในเรื่องของการงานก็ได้นะคะที่คุณมองเห็นถึงความมั่นคง นะหรือคุณมองเห็นถึง แนวทางแก้ไขที่ชัดเจนมากขึ้นก็ได้นะที่จะทำหรือนำพาให้เพื่อนๆเนี่ย สามารถที่จะ พัฒนาหรือเจอทางออกนะในการที่จะทำให้เพื่อนเนี่ยปลดล็อกในเรื่องของปัญหาตรงนี้ในที่ผ่านมาก็เป็นได้นะคะอืมมันอาจจะพูดถึงเกี่ยวกับการงานนี่แหละความสำเร็จนะหรือวิถีทางอะไรบางอย่างนะคะที่ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ยคุณจะได้ค้นพบค้นเจอนะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าแบบ อุ๊ยคุณโชคดีนะคะแบบว่า เนี่ยอยู่ๆก็มีจังหวะเข้ามาให้กับคุณแล้วโอกาสเข้ามาให้กับคุณแล้วในลักษณะนี้นะคะแต่ถ้าอีกนัยหนึ่งหมอไม้ก็เห็นเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะ อ่ามีแนวโน้มเลยว่าใครบางคนนะคะในพลังงานนี้ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง จะ มีข่าวดีเข้ามาเกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะนะ โดยเฉพาะอ่าถ้าใครที่เป็นโสดนะ ใครที่เป็นโสดมานานก่อนหน้านั้นนะคะภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงมีแนวโน้มเลยว่าคุณกำลังจะได้เจอใครที่เป็นคนที่ ฟ้าประทานหรือจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดมาให้แล้วนะว่าเขาคือคู่ของคุณนะคะคุณอาจจะเจอเขานะผ่านทางจากการงานนะคะการติดต่อสื่อสารหรือบางคนอาจจะเป็นทางโซเชียลมีเดียก็ได้เช่นกันนะคะหรือบางคนเนี่ยถ้าคุณรอคอยใครอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะจะคุณจะได้รับการติดต่อกลับมาและเป็นการติดต่อที่คุณได้รับเรื่องข่าวดีอะไรบางอย่างจาก คนคนนี้ที่คุณรอคอยนะคะอืม รวมไปถึงว่าบางคนถ้าอยู่ในความสัมพันธ์นะที่คบกันมานานแล้วนะคะบอกเลยนะว่าภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคุณจะได้รับข่าวดีในความสัมพันธ์ของคนที่คุณคบกันมานานแล้วได้ด้วยนะคะอาจจะเป็นการพูดถึงในเรื่องอนาคตบางอย่างด้วยกันที่เป็น รูปธรรมที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะอืม ต่อมานะคะขอขยายดูไปอีก ฟลุป ว้าวอะไรเอ่ย King of Wands ออกมานะคะ มาคู่กันเลยนะกับราชินีถือไม้เท้าเนี่ย Queen of Wands แสดงว่าชัดมากเลยนะเนี่ยว่า โดดเด่นเหมือนกันนะในเรื่อง ความสัมพันธ์ นะหรือการได้เจอ Soul Connection ได้เจอ Soulmate นะคะ ลักษณะนี้เนาะคือ ไม่ว่าเพื่อนๆตอนนี้จะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนนะคะภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะเหมือนกับ คุณได้เจอบางสิ่งบางอย่างแน่นอนนะ ที่เป็นการ guideline ลงมา เพื่อให้คุณได้รู้ว่า คุณมีคู่ที่แท้จริงของคุณ หรือคุณจะได้สมหวังนะคะ ในความรักความสัมพันธ์เบื้องหน้ากับใครสักคนอย่างแน่นอน แล้วก็เป็นได้สูงมากๆถ้าคนที่มารับพลังงานในคลิปนี้ คุณมีใครคนหนึ่งในความสัมพันธ์อยู่แล้วอะบอกเลยนะว่า ไพ่ออกมาบอกว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดี ได้รับความสมหวังนะคะ จากความสัมพันธ์นี้ที่คุณดีลกับคนคนนี้อยู่ค่ะ เนาะแล้ว King of Wands มาติดกับ สิบเหรียญนะคะ ก็อาจจะพูดถึงได้ว่า หากคุณรออะไรบางอย่างในการตอบรับในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะนะ ก็บอกเลยนะคะว่าใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงมีโอกาสนะว่าสิ่งที่คุณรอนะคะ ในการตอบรับในเรื่องเกี่ยวกับการงานคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ได้รับการอนุมัติอนุญาตนะคะ หรือว่า เอ่อได้ดูมีแนวโน้มนะคะที่เห็นในเรื่องของความสำเร็จนะ หรือการก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งได้นะคะ ในเรื่องของการงานบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของการได้เลื่อนเงินเดือนได้เลื่อนตำแหน่งอย่างนี้ก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะ เพราะจาก Queen of Wands เป็นเป็นราชาถือไม้เท้าเนี่ย King of Wands ก็พูดถึงว่าเป็นได้นะคะว่าใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ย หากใครกำลังรอในเรื่องของโอกาสการงานที่ก้าวไปอีก step หนึ่งหรือมีการเจริญก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ย ก็จะได้ข่าวดีเข้ามาด้วย เป็นได้เช่นกันนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ เดี๋ยวมายจะเปิดไพ่เพิ่มเติมนะว่าไพ่มีอะไรจะบอกเพิ่มเติมนะกับ ความสุขที่จะเข้ามาตรงนี้ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงของเพื่อนๆนะคะ อันนี้หมอมายขอเปิดทีเดียวนะ สี่ใบนะคะ ใบแรกค่ะ Ace of Cups แปดถ้วย Four of Cups ค่ะ สี่ถ้วยนะ อ่า เดี๋ยว High Priestess นะคะ โอ้ อะไรเนี่ยพลังงาน แล้วก็มีหนึ่งถ้วย คือพลังงานใบแรกเนี่ยออกมาเป็นแปดถ้วย แสดงว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณอาจจะมีความวิตกหรือ เนี่ยมีความรู้สึกแบบ นอยเกิดขึ้นนะเนี่ยสี่ถ้วยกับ The High Priestess แต่คุณพยายามนะ คุณพยายามที่จะประคับประคองนะคะ ในอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกนึกคิดของคุณเนี่ยให้ให้มันสอดคล้องอ่ะกับ สิ่งดีๆที่คุณจะไปข้างหน้า หรือคุณจะได้รับมาในวันข้างหน้านะ แม้ว่าคุณยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตามนะ แต่คุณค่อนข้างที่จะพยายามหักล้างนะ ในความคิดในอารมณ์ อารมณ์มูดของคุณตรงเนี้ย เออ เพราะว่ามันมีไพ่ High Priestess ด้วยคุณเห็นไหมนะ มันก็พูดถึงการที่เพื่อนๆเนี่ย เหมือนกับว่า มีการปรับเปลี่ยนนะคะ หรือว่ามีการที่จะมองเห็นถึงอารมณ์ความรู้สึกในช่วงที่ผ่านมาของคุณนะ เออ ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ทำความเข้าใจให้มันเกิดขึ้น แล้วก็ปรับเปลี่ยนให้มันดีขึ้นนะ ไพ่ Ace of Cups เนี่ย หนึ่งถ้วยคือการที่คุณมีการปรับเปลี่ยน เพราะว่าอารมณ์ความคิดของคุณเนี่ยให้มันเป็นบวกมากขึ้นนะคะ จากสถานการณ์ที่ไม่ค่อยเป็นใจอ่ะ แปดถ้วยนะ คือสถานการณ์ที่ เหมือนกับทำให้คุณเนี่ยรู้สึก เกิดความสับสนหรือเกิดความรู้สึกที่แบบ เอ๊ะ มันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหรือเปล่า มันจะเป็นไปได้ไหม อะไรลักษณะนี้นะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นที่คุณรู้สึกกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่หรือเกี่ยวกับตัวคุณเองก็เป็นได้นะคะ มันเหมือนกับประมาณว่าแน่นอนว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีสิ่งที่มุ่งหวังหรือตั้งใจนะคะ ให้มันเกิดขึ้นนะ โดยที่เพื่อนๆเนี่ยก็คืออาจจะศึกษานะคะ ในการใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดอะนะ แต่ว่าในทิศทางที่ผ่านมาเนี่ย มันอาจจะมีความสับสนนะคะ หรือว่ามีวิธีการที่ผิดเพี้ยนไปบ้างเพราะเพื่อนๆเนี่ยไม่ปล่อยวางนะ สี่ถ้วยคือการที่โอเคคุณรู้แหละว่าคุณเนี่ยต้องการอะไรหรือรู้ว่าวิธีการที่จะใช้กฎแรงดึงดูดดึงดูดร่วมเนี่ยในการที่จะทำให้สิ่งเนี้ยมันเป็นไปได้มากขึ้นหรือเข้ามาในชีวิตของเพื่อนเนี่ยเป็นยังไง คุณรู้วิธีการแต่พอลงสนามปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุณจะต้องเหมือนกับว่าคอยขัดเกลานะคะ อารมณ์ของตัวคุณเองนะ สี่ถ้วยกับ The High Priestess คุณเห็นไหม เออ คือเหมือนกับว่าในขณะเดียวกันน่ะ ตัวเพื่อนๆเองเนี่ยนะคะ ก็ เหมือนกับรู้มากขึ้นนะว่า อะไรที่คุณยึดติดจนเกินไปแล้วการที่คุณไม่ปล่อยวาง นั่นหมายถึงว่าจริงๆแล้วคุณเองก็ อาจจะไม่ได้เชื่อหรือแบบเกิดความศรัทธาหรือว่าไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะได้รับ และนั่นก็เป็นที่มาของการที่เพื่อนๆยังไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเองที่แท้จริงหรือรักตัวเองนะคะ พอคุณเริ่มเห็นและเข้าใจมากขึ้นเห็นไหม มันเหมือนกับเป็นสิ่งที่สะท้อนกลับไปอะนะ ว่าอะไรที่เป็น ความคิดลบเอ่อหรืออารมณ์ด้านมืดของคุณอะ คุณสามารถที่จะ รู้เท่าทันแล้วแล้วก็ล็อกมันได้ได้มากขึ้นได้ถี่มากขึ้นนะคะ เออคุณขัดเกลาตัวเองมามากขึ้นนั่นเองเนาะ จนตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่า ไพ่เนี่ยก็เลยอยากจะบอกนะว่ามันใกล้แล้วแหละนะคะ ที่มันจะมีอะไรดีๆเข้ามาเกิดขึ้นแน่ๆในภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะ ที่เหมือนกับเป็นรางวัลน่ะอะเหมือนมันเหมือนกับเป็นรางวัลให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่คุณผ่านกระบวนการตรงนี้มาได้ระดับหนึ่ง ด้วยนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกนะ ว่าสิ่งที่หมอหมายอ่านไปเนี่ยมันอาจจะเกิดเป็นบางเรื่องบางอย่างก่อน หรืออาจจะเกิดขึ้นพร้อมกันในบางเคสพลังงาน แต่ที่แน่ๆเลยอ่ะมันจะเกิดขึ้นมาเป็นในลักษณะที่เหมือนกับเป็น รางวัลตอบกลับนะ ให้กับเพื่อนๆที่คุณก็มีการ พยายามนะ หรือว่า มีการ เอาชนะ นะคะ บากบั่นกับ ตัวตนของคุณหรือการ พยายามที่จะเอาชนะใจตัวเองอะต่อการที่จะมุ่งหน้าอยู่ใน หนทางความคิดอารมณ์ความรู้สึกที่มันเป็นทางที่ถูกที่คู่ควรกับสิ่งที่คุณ หวังหรือว่ากำลังดึงดูดให้มันเกิดขึ้นน่ะนะคะ ในลักษณะตรงนี้เนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่กันเพิ่มเติมปิดท้ายนะคะ หมอไม้จะเปิดอีกแถวหนึ่งนะ เป็นการปิดท้ายนะคะว่า อ๋อ แล้วเดี๋ยวก็จะเพิ่มเติมเป็นส่วนของ Oracle ปิดท้ายด้วยนะคะ จะขอไพ่อีกแถวหนึ่งปิดท้ายแล้วกันนะ ว่า ความสุขที่จะเข้ามานะคะ ใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ บทสรุปคืออะไรนะ หมอไม้ขอดูค่ะ ขอดูบทสรุปให้กับเพื่อนๆนะคะ อ่า ออกมาสองใบแรก ใบแรกนะคะ Strength Wheel of Fortune ว้าว มีเก้าเหรียญนะคะ ขออีกหนึ่งใบ ขออีกหนึ่งใบค่ะ แล้วก็มี The Fool นะคะ นี่ โอเค มากันที่ใบแรกเนี่ย ไพ่ Strength นะ ก็ใบสรุปขึ้นมาใบแรกไพ่ Strength เนี่ย คือจะบอกกับเพื่อนๆนะคะว่า หลังจากนี้นะคะ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะ คือ คุณจะมีความสุขมากๆ อันดับแรกเลยนะคะ สุข ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ เกิดจากตัวของคุณเองก่อนด้วยนะ ว่า มันเหมือนกับเป็นอารมณ์ที่สะท้อนกลับเข้ามาว่าคุณรู้สึกกับตัวเองอย่างไร อย่างแรกเลยเพื่อนๆจะ รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองค่ะนะ ยิ่งรู้สึกว่าตัวคุณนั้นเนี่ย เริ่มมาถูกทางหรือ คุณเริ่มมั่นใจมากขึ้นแน่นอนว่า เนี่ยแหละคือ คือเวของคุณหรือเนี่ยแหละคือ การที่คุณได้สิ่งดีๆหรือได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างกลับคืนมาใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้เป็นการบ่งบอกถึงว่า คุณน่ะ พยายามดีแล้วทำดีแล้วแล้วควรที่จะมุ่งมั่นหรือยืนหยัดหรือเอ่อเข้มแข็งต่อไปนะคะอ่าสร้าง พลังงานที่มันแข็งแกร่งนี้ให้ยิ่งขึ้นไปนะคะอืมในลักษณะนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่เซนส์มันคืออะไรที่แบบเริ่มมีความหนักแน่นมากขึ้น นะคุณจะมีความรู้สึกที่ มั่นคงกับตัวเองมากขึ้นแล้วว่าเอ้ยฉันทำได้นะ มันมาขนาดนี้แสดงว่าเดี๋ยวมันจะต้องดีขึ้นไปอีกฉันจะทำได้อีกอย่างแน่นอนมันจะเกิดเป็น feeling นี้กับเพื่อนๆนะคะ นะแล้วแบบ The Wheel of Fortune เนี่ยพูดถึงอะไรนะคะ ความสุขที่จะเข้ามานะ หลัง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้มันเหมือนกับ คุณจะมองเห็นเลยว่า ไทม์ไลน์ชีวิตของคุณอ่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นแหละ นะ จากอะไรบางอย่างที่เข้ามาหลังจาก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ที่คุณได้รับความสุขตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ มัน มันไม่ใช่การที่แค่คุณได้รับข่าวดีตรงนี้หลัง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงตรงนี้แล้ว finish นะ แต่มันเหมือนกับเป็นอะไรที่ทำให้คุณได้มองเห็นภาพต่อๆไปอีก ในความเป็นไปได้นะคะ ในความสำเร็จนะ หรือการก้าวหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้ที่มันจะเกิดขึ้นเข้ามานะคะ นี่ต่อมาเนี่ย เก้าเหรียญนะ พูดถึงอะไร เก้าเหรียญเนี่ยพูดถึงว่า ความสุขที่คุณจะได้เข้ามานะคะ ได้รับมาเนี่ยใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงต่อจากนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่ อย่างแรกเลยนะ เพื่อนๆจะ รู้สึกได้เลยว่าเนี่ยคือเริ่มที่จะเห็นความมั่นคงชัดเจนเกิดขึ้นกับตัวเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมั่นคงทางการเงินการงาน หรือมั่นคงกับ ความรู้สึกของคุณเองต่อสิ่งรอบด้านหรือชีวิตของเพื่อนๆนะคะ อืม มันเหมือนกับว่า พอคุณได้รับ ตรงนี้เกิดขึ้นปุ๊บแล้วเนี่ย ความสุขนี้ที่เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย มันทำให้เพื่อนรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันคุ้มค่ามากๆเลยนะ กับการที่เพื่อนๆพยายามมานะคะ หาหนทางมาต่อสู้มา โดยเฉพาะกับการที่คุณต่อสู้กับตัวเองนะคะ อืม บอกเลยว่า มาคุณจะรู้สึกคุ้มค่า แล้วก็ ยิ่งรู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองอะขึ้นไปอีกอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ทีนี้ต่อมาเนี่ยมันมาติดกับไพ่ปิดท้ายคือ The Fool มันหมายถึงว่าความสุขที่จะเกิดขึ้นหรือได้รับเข้ามาหลังจาก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงตรงนี้ไปนะคะ มันเหมือนกับเป็น เป็นจุดเปลี่ยนอีกคลิกหนึ่งให้กับชีวิตของคุณเลยนะ เพราะว่าพอเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาปุ๊บแล้ว แล้วคุณได้รับ เติมเต็มได้รับความสุขตรงนี้เข้ามาเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ย มันทำให้เพื่อนๆเนี่ยยิ่งเกิดความศรัทธานะคะ ยิ่งที่จะเกิดเป็นแรงบันดาลใจขึ้นมานะ ให้คุณแบบ ให้คุณแบบเหมือนกับ ได้เกิดสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆอื่นๆอีกตามเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วมันก็จะมา มาในรูปแบบการที่คุณ take action ด้วยในลักษณะนี้เนาะ อืม นะคะ The Fool เนี่ยมันก็เป็นไพ่ของการ เริ่มต้นใหม่ หรือบ่งบอกถึงการเดินทางก็ได้นะคะ แต่ว่า ใน feeling ความรู้สึกตรงนี้ที่หมอหมายเห็นเนี่ย น่าจะสื่อถึงในสิ่งที่เป็นนามธรรม หมายถึงอะไร หมายถึงว่า ความสุขที่คุณจะได้เข้ามาภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงตรงนี้นะคะ มันเหมือนกับเป็นจุดบ่งชี้นะ ที่คุณเริ่มได้เห็น แนวทางอย่างชัดเจนชีวิตของคุณที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนะ หรือความสมหวังในเป้าหมายที่คุณน่ะมีแต่เดิมอยู่แล้วนะคะ นั่นแหละ มันเหมือนกับเป็นการที่เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะ confirm อะไรบางอย่างให้กับเพื่อนๆขึ้นไปอีก ในลักษณะนี้นะคะ แล้วมันจะเป็นอะไรที่ทำให้ ความคิดเชิงลบนะคะ หรืออัตราอะไรบางอย่างในตัวของคุณเองเนี่ย ยิ่งที่จะลดลงหรือคุณสามารถที่จะอยู่ในจุดที่เสถียรมากขึ้นนั่นเองนะ ในพลังงานของคุณด้วยนะคะ อืม โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูปิดท้ายกันเป็นไพ่ Oracle ด้วยนะ ผมไอขอเริ่มต้นจากใช้ไพ่ Wisdom Oracle กันก่อนเลยนะคะ ขอ Wisdom Oracle ให้กับเพื่อนๆหน่อยค่ะ ขอเพียงหนึ่งใบเท่านั้นนะคะ อ่า ออกมาแล้วนะ คุณได้ใบนี้ Come to the Edge นะคะ จริงๆมันชัดเจนมากเลยใบนี้ เพราะว่ามันพูดถึงจุดสุดท้ายนะ หรือแบบจุดสิ้นสุดที่จะไปสู่ผาดใหม่หรือจุดใหม่ต่อจากนี้นะคะ แสดงว่าความสุขที่จะเข้ามาเนี่ยภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงของเพื่อนๆนะคะ มันเหมือนกับเป็นจุดที่เข้ามานะ เพื่อบ่งบอกให้กับเพื่อนๆนะ ว่าตั้งแต่นี้ไปนะคะ มันเหมือนกับจะเป็นการที่เพื่อนๆเนี่ยเข้าสู่เส้นทางชีวิตที่ใช่มากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แต่มันอาจจะเนี่ยเกิดเป็นในเรื่องของข่าวดีบางเรื่องขึ้นมาก่อน อาจบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ บางคนอาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการงาน บางคนอาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของเชิงความคิด อ่า ความสามารถไอเดียแรงบันดาลใจบางอย่างแน่นอนใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้นะคะ ที่จะทำให้เพื่อนเนี่ยเห็นแนวทางชัดมากขึ้น อะไรที่เพื่อนๆเคยสับสนว้าวุ่นนะคะ หรือ เอ่อ ไม่มั่นใจไม่แน่ใจเนี่ยก็จะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ อืม ในลักษณะนี้ไพ่ที่ขึ้นมาบอกเนาะ ทีนี้ต่อมาเนี่ยจะขอใช้เป็นไพ่ทารอตคิดนะคะ หนึ่งใบนะ ให้กับพลังงานของเพื่อนที่ ขอโทษค่ะ พลังงานของเพื่อนๆนะคะ ที่หลังจากคุณได้รับความสุขตรงนี้เข้ามานะคะ ใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะ หลังจากนี้ที่จะเกิดขึ้นนะคะ พลังงานของคุณนะ ขอหนึ่งใบนะคะ โอ้ คุณได้ไพ่ Temperance นะ แต่ในไพ่ทารอตคิดจะใช้คำว่า balance ค่ะ แล้วมันก็สื่อตรงมากๆเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ แล้วคุณเห็นภาพในภาพไหมคะ มันเป็นภาพเหมือนกับ เหมือนเทวดานะเนี่ย เออเป็นเทวดานะที่เป็นสัญลักษณ์ท่าทางคล้ายๆกับในไรเดอร์เวทนะคะ ที่เทน้ำนะคะ เทน้ำแบบไปกลับนะ ที่พูดถึงการปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลง การ balance อะไรบางอย่างขึ้นมาใหม่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใบนี้เนี่ยสื่อชัดมากๆเกี่ยวกับพลังงานของคุณนะ ว่าหลังจากที่คุณได้รับความสุขตรงนี้เข้ามาเกิดขึ้นหลัง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง มันเหมือนกับจะเป็นจุดเปลี่ยนที่เข้ามาเปลี่ยนในเรื่องของอารมณ์หรือความคิดของคุณเนี่ยขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งในแบบที่ คุณเห็นแสงสว่างในความเป็นตัวคุณมากขึ้น คุณเห็น ไม่ต้องใช้คำว่าเหมือนกับคุณเห็นความเป็นไปได้ปาฏิหาริย์นะคะ หรือเป็นอะไรที่ดีได้มากกว่านี้อย่างแน่นอน จากจุดนี้แหละนะคะ จากความสุขตรงนี้ที่คุณได้รับเข้ามานะคะ อืม เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ต่อมาสุดท้ายเนี่ยจะขอใช้เป็นไพ่ Magical Oracle Magical Message Fairy นะคะ ขอหนึ่งใบให้กับเพื่อนๆค่ะ ขอหนึ่งใบให้กับเพื่อนๆของเรานะ คุณได้ Travel นะคะ and upcoming นะคะ trip proof นะคะ to be life changing in positive way โอ้โห ชัดเลยว่าใน Travel ใบนี้เนี่ย มันสื่อถึงได้ทั้งการเดินทางใหม่ๆ ที่จะเข้ามาหรือมันพูดถึงการ การที่คุณได้ไปต่อนะ เดินทางไปต่อในเส้นทางที่ใช่ของคุณมากขึ้นนั่นเองนะคะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ Travel ใบนี้มันเหมือนกับสื่อถึงว่ามันไม่ใช่แค่นะช่วงหลังจาก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่คุณจะได้รับความสุขเข้ามานี้เกิดขึ้นแล้ว finish ไม่นะคะ มันเหมือนกับจะเป็นสิ่งที่ส่งต่อนะ ส่งต่อหรือนำพาเนี่ยให้เพื่อนๆนะคะ ไปสู่เหตุการณ์สถานการณ์นะคะ หรือสิ่งที่เข้าใกล้เป้าหมายของเพื่อนๆมากขึ้นน่ะ เออ แต่เหมือนกับความสุขที่ได้รับมาตรงนี้เนี่ย มันจะเหมือนกับเป็นจุดเปลี่ยน balance พลังงานชีวิตของคุณขึ้นมามากกว่าเดิมนะคะ อืม มากกว่าเดิมนะ แล้วหลังจากนี้เนี่ยมันก็มาพร้อมกับการ take action ไปข้างหน้าของเพื่อนด้วยนะคะ ที่สุดท้ายแล้วอะเพื่อนๆจะไปเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะ มากกว่านี้จากจุดตรงนี้ไปอย่างแน่นอน หรือแบบคุณจะไปเจอความสำเร็จมากขึ้นนะคะ ในสิ่งที่คุณรอนะคะ เป้าหมายที่แท้จริงของคุณตรงนี้นะ ก็เป็นพลังงานนี้ประมาณนี้นะคะ ให้กับเพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ